สวัสดีครับผมหมู คาไลโดสโคปครับวันนี้มาพบกันใน lick ที่ 3 นะครับ ครับที่ผมเล่นนี่ไม่ใช่อะไรคือการใช้คันโยกผสมกับการโซโล่ เพื่อว่าเพิ่มโทนสีของมัน อาทิเช่นรูปพวกนี้ อันนี้ก็โอเคแล้วถ้าเรา มันมีมุมแบบกระชากอารมณ์แบบหลายๆแบบ แต่ถ้าเล่นธรรมดา ก็โอเคแต่ถ้าเพิ่มเข้าไปได้ก็ดีนะครับส่วนผมก็จะผสมกับพวกอัปโย ไปแกะขี้มูก ครับแล้วพบกันลิกต่อไปนะครับ